อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินอัปเดตเรดาร์ฝนให้นำไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม โคราช และบุรีรัมย์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ หนองวัวซอ เพ็ญ เมือง บ้านดุง ไชยวาน วังสามหมอ ทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี นาแหว ด่านซ้าย ท่าลี่ ภูเรือ ปากชม นาด้วง จังหวัดเลย บ้านม่วง คำตากล้า เจริญศิลป์ วานรนิวาส อากาศอำนวย สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พังโคน จังหวัดสกลนคร สามชัย คำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ นาทม บ้านแพง ศรีสงคราม ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เกือบทั้งจังหวัดของหนองคายและก็บึงกาฬจ้า อีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอบ้านผือ เมืองกุดจับ หนองวัวซอ เมืองอุดรธานี เพ็ญ พิบูลรักษ์ บ้านดุง เมืองทุ่งฝน เมืองไชยวาน จังหวัดอุดรธานี สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พังโคน วานรนิวาส อากาศอำนวย คำตากล้า บ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เซกา โซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ และก็สปป.ลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอวานรนิวาส คำตากล้า จังหวัดสกลนคร อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ และก็สปป.ลาว คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ